สวัสดีครับทุกคนวันนี้อยู่กับผม Personate ใน Lost Ark Online ครับ คลิปนี้เนี่ยผมก็อยากจะมาพูดเรื่องของการใช้ VPN หน่อย เพราะว่าอย่างที่รู้กันว่าเราเล่นเซิร์ฟ EU หรือว่าจะ เอ็น เอ ก็ตามเนี่ย ping เราถ้าเล่นจากประเทศไทยมันจะวิ่งเยอะนะครับ ก็ถ้าอย่าง EU ประมาณ หนึ่งร้อยแปดสิบถึงสองร้อยห้าสิบ ถ้า เอ็น เอ ก็อาจจะมากกว่านั้นอีกเนาะทีนี้ VPN มันก็เลยจะมีคำถามว่าโอเคใช้แล้วมันจะลด ping ได้ไหมมันจะนู่นจะนี่ยังไงบ้างไหมก็เดี๋ยวเรามาคุยกันนะครับสิ่งที่ผมจะพูดก็จะมีเรื่องของประโยชน์ของ VPN เนาะวิธีใช้งานนะครับเบื้องต้นของ VPN ที่ผมใช้ แล้วก็เรื่องราคานะครับถ้าชอบคลิปแบบนี้ก็อย่าลืมกด sub กดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้ผมได้นะครับแล้วก็คำเตือนเนาะคือโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมนะครับอันนี้เป็นเพียงการทดสอบของผมคนเดียวเท่านั้นอาจจะมีข้อมูลบางส่วนที่ไม่ตรงกับของคุณก็ได้ถ้าคุณอยู่คนละพื้นที่กับที่ผมอาศัยอยู่นะ โอเคถ้าพร้อมแล้วก็มาเริ่มกันเลยคำถามที่ผมต้องชี้แจงก่อนเลยนะครับคือ VPN ควรจะใช้เวลาเล่นหรือเปล่าต้องแยกเป็นสองคำถามเนาะหนึ่งเนี่ยคือคำถามว่ามันช่วยลดปิงแล้วก็ทำให้เสถียรขึ้นจริงหรือเปล่าตอนที่เล่นเนี่ยจากที่ผมทดสอบด้วยการใช้ VPN แล้วก็ไม่ใช้ VPN ในการเล่นด้วยตัวเองนะครับรวมถึงไปถามคนอื่นที่เขาไม่ได้ใช้ VPN ในการเล่นอะถ้าเราใช้ VPN เล่นเนี่ยมันก็ลดปิงได้ สิบถึงสามสิบ หน่วยจะไม่ได้ลดเป็นแบบหนึ่งร้อยหน่วยอะไรแบบนั้นคือมันไม่ได้ลดเยอะนะครับต้องบอกงี้ซึ่งถามว่าต่างขนาดนั้นไหมเนี่ยผมบอกเลยว่าใน พี วี อี เนี่ยมันแทบไม่ต่างเลยแต่ใน พี วี พี อันนี้ก็ไม่แน่นะครับคือผมเคยลองเปิด VPN แล้วก็ พี วี พี มันก็โอเคอยู่นะแบบสนุกอยู่แหละแต่ผมยังไม่เคยลองปิด VPN แล้วก็ พี วี พี ดูอันนี้ก็ผมก็เลยไม่อยากจะฟันธงว่าสรุปแล้วมันดีขึ้นขนาดนั้นหรือเปล่านะส่วนเรื่องของปิงเสถียรเนี่ยอันนี้ผมสังเกตจากตอนที่ลองเล่นเองนะครับเวลาผมใช้ VPN มันจะค่อนข้างนิ่งมันจะวิ่งวนๆอยู่ที่เดิมอะส่วนตอนผมไม่ใช้ VPN อ่ะมันจะมีบางช่วงที่ปิงจะเหวี่ยงบ้างเป็นระยะระยะดังนั้นในเรื่องความเสถียรนะครับผมว่ายังไงใช้ VPN ดีกว่าแน่นอนเพียงแต่ถามว่ามีผลมากไหมอาจจะไม่ขนาดนั้น สรุปแล้วในเรื่องปิงคือสำหรับผมอ่ะใช้ VPN ดีกว่าไม่ใช้เพียงแต่อาจจะไม่ได้ดีกว่าขนาดนั้นครับถ้าคุณไม่อยากเสียเงินหรือว่าขี้เกียจทำนะก็เล่นแบบไม่ต้องต่อ VPN ก็ได้เนาะ อันนั้นคือส่วนของคำถามแรกเรื่องปิงกับเรื่องความเสถียรนะครับต่อมาคือเรื่องของการใช้ VPN มันช่วยลดโอกาสโดนแบนได้หรือเปล่าคำตอบคือสุดท้ายอ่ะมันขึ้นกับผู้ให้บริการครับตามกฎทั้งของ Amazon แล้วก็ Steam คือเราอ่ะผิดตั้งแต่มุดไปกดเกมโซนที่เราโดนบล็อกมาแล้วนะแต่จากคำตอบของ Steam ในฟอรัมที่มีคนเคยถามแล้วผมเห็นมานะครับเขาบอกว่า Steam ไม่สนใจสักเท่าไหร่ถ้าคุณแค่กดเกมฟรีมาเฉยๆนะครับแต่ถ้าคุณมุดข้ามโซนเพื่อไปซื้อเกมถูกอันนี้เนี่ยถ้าตรวจสอบเจอคือโดนแน่นอนนะครับเรื่องเติมเงินข้ามโซนอะไรพวกนั้นน่ะมันก็มีความเสี่ยงด้วยเหมือนกันว่าจะโดนแบนจาก Steam อันนี้ก็ต้องระวังนิดนึงผมก็ไม่ค่อยทราบนะส่วนของ Amazon เนี่ยมันจะมีกฎข้อหนึ่งบอกว่าห้ามใช้โปรแกรมใดๆมุดข้ามโซนที่โดนบล็อกมาเล่นเกมที่เขาให้บริการครับอาจจะตีความได้ว่าถ้าใช้ VPN ตอนเล่นเท่ากับผิดแต่ถ้าไม่ใช้ VPN ตอนเล่นเท่ากับไม่ผิดหรือเปล่า อันนี้มันพูดยากเนาะ เพราะเอาจริงๆ คือคุณมีเกมใน Library ได้ตั้งแต่แรกอะเพราะว่าคุณใช้ VPN กดมาถูกไหมล่ะ มันก็น่าจะผิดอยู่ดีนะครับ สุดท้ายแล้วมันก็เลยแบบไม่รู้เหมือนกันว่าสรุปแล้วเขาจะแบนหรือว่าไม่แบนเคสไหนบ้างกันแน่เนาะ ดังนั้นในเรื่องนี้ผมก็เลยมองว่าถ้าคุณสะดวกใจจะใช้ VPN ก็ใช้ไปเถอะครับ แต่ถ้าไม่สะดวกใจก็ไม่ต้องใช้เล่นได้เหมือนกัน เพียงแต่เรื่อง ping ก็อาจจะเหวี่ยงอาจจะไม่เสถียรบ้างเนาะ อย่างของผมเนี่ยเวลาผมเล่นผมใช้ตลอด ไว้ถ้าโดนแบนก็เดี๋ยวมาอัปเดตให้ละกัน โอเค เคลียร์กันไปกับ สองคำถามสำคัญนะครับ ทีนี้ผมจะพาไปดู VPN สอง ตัวที่ผมใช้ในการเล่น หนึ่ง คือ Mudfish ที่ผมเคยใช้มาตลอดนะครับ แล้วก็เคยแนะนำไปรอบหนึ่งเนาะ แล้วก็ สอง คือ NoPing นะครับ อันนี้เป็น VPN เจ้าที่สปอนผมเข้ามา ดังนั้นถ้าผมดูจะพูดถึง NoPing เยอะหน่อยก็ไม่ต้องแปลกใจ เขาเป็นสปอนนะครับ โอเค มาเริ่มกันที่ Mudfish ก่อนแล้วกัน ตอนที่ผมลองใช้ Mudfish เล่นช่วงบ่ายๆเย็นๆเนี่ย ping จะวิ่งอยู่ช่วง หนึ่งร้อยเจ็ดสิบสองถึงหนึ่งร้อยแปดสิบแปด นะครับ อาจจะมีแตะ สองร้อย บ้างนานๆที แต่ว่าไม่ค่อยเห็น เออ เพราะผมก็ไม่ได้ลองเยอะด้วยนะ ผมเคยสอนวิธีใช้งานเบื้องต้นไปแล้วในคลิปมุดกดเกมเข้า Library นะครับ ดังนั้นผมจะไม่พูดเยอะในส่วนของการใช้ Mudfish เนาะ ล่าสุด Mudfish ก็อัปเดตไอเทม Lost Ark โซนยุโรปที่ไม่ใช่ของรัสเซียเข้ามาแล้วนะครับ เปิดโปรแกรมขึ้นมาใช่ไหมแล้วก็ล็อกอินในเบราว์เซอร์ให้เรียบร้อยนะครับ ไปที่ไอเทม Equip Item หา Lost Ark แล้วก็ติ๊กยุโรปเยอรมนีไปนะครับ เสร็จก็ Equip the item ได้เลย มันก็จะขึ้นมาหน้าแรกแล้ว แล้วถ้าคุณอยากจะเลือก node เองนะครับ สามารถลองกดเลือกเองได้เลย แนะนำว่าให้เป็นของ ดี อี นะครับ ดี อี ก็ย่อมาจาก Deutsch ก็คือเยอรมันเนาะ มันจะเป็นเซิร์ฟในเยอรมัน ส่วน node ไหนมันดีที่สุด อันนี้ผมไม่ทราบนะครับ ไม่เคยทดสอบ อาจจะต้องลองเองนะ พอเลือก node ได้แล้วนะครับ ก็กด save หลังจากนี้ก็แค่กด Connect เท่านั้นเอง รอมันตั้งค่าเสร็จแล้วก็เข้าเกมได้เลยนะครับ อีกอย่างหนึ่งคือเรื่องราคาเนาะสำหรับ Mudfish เนี่ยมันขึ้นชื่อเรื่องความถูกอยู่แล้วนะครับ มี สอง แบบคือ Pay per Traffic ใช้ได้เท่าที่จ่ายจริง กับแบบรายเดือน ซึ่งรายเดือนเนี่ยต่ำสุดประมาณ สามสิบ บาทต่อเดือนเองนะครับ เพียงแต่ความเร็วมันอาจจะน้อยหน่อย ถามว่ามีผลต่อการเล่นหรือเปล่า อันนี้ผมก็ไม่ทราบ เพราะว่าตัวผมเองไม่เคยทดสอบใช้แบบรายเดือนนะครับ ผมเคยใช้ Mudfish แต่เป็นแบบ Pay per Traffic มาตลอดเลย ทีนี้มากันที่ VPN ตัวที่สองนะครับ ก็คือ NoPing เนาะ ตัวนี้เนี่ยอย่างที่บอกว่าเขาสปอนผมมานะครับ ดังนั้นผมก็จะมีโค้ดใช้ฟรี สิบสี่ วันมาแจกด้วย ส่วนวิธีการเข้าร่วมกิจกรรมอยู่ท้ายคลิปนะครับ ก็เดี๋ยวไว้ไปต่อเรื่องนั้นกัน ตอนนี้ผมจะขอพูดถึงกันก่อนว่าวิธีใช้งานหรือว่าผลการใช้งานเป็นยังไงนะครับ จากที่ผมทดสอบเปิด NoPing เล่นมาในช่วงทั้งเช้าสายบ่ายเย็นค่ำนะครับ เวลาบ้านเราเนี่ย ping จะวิ่งอยู่ประมาณ หนึ่งร้อยห้าสิบสองถึงหนึ่งร้อยแปดสิบแปด ไม่เคยแตะ สองร้อย เลยนะครับ วิธีการใช้งานก็ค่อนข้างง่ายครับ เข้าหน้าเว็บมาดาวน์โหลดโปรแกรม ระหว่างที่ดาวน์โหลดแล้วก็ลงอยู่เนี่ย ก็สมัครสมาชิกยืนยันอีเมลให้เรียบร้อยเนาะ ตอนสมัครหน้าตามันก็จะมีแบบนี้ใช่ไหมครับ อย่าลืมกดติ๊กช่องเล็กๆนะ แล้วก็ยังไม่ต้องใส่ข้อมูลบัตรเครดิตก็ได้นะครับ ไว้ตอนจ่ายเงินค่อยใส่ก็ได้ พอลงอะไรเสร็จแล้วเนี่ยล็อกอินแล้วใช่ไหมโปรแกรมหน้าตามันก็จะเข้ามาเป็นแบบนี้ อันนี้ผมกดดาว Lost Ark ไว้นะครับ มันก็เลยขึ้นมาหน้าแรกเนาะ สมมติเราลองเอาดาวออกมันก็จะหายไปแล้ว วิธีหาก็ง่ายๆครับ คุณแค่ search ในช่องว่า Lost Ark มันก็จะขึ้นมาเต็มเลย เลื่อนไปหา Lost Ark EU นะครับ แล้วก็กดดาวไว้ พอกดเข้ามาเนี่ย มันก็จะมีเซิร์ฟให้เลือกตามนี้เลย แล้วคุณก็แค่กด Optimize the Game เท่านั้นเองนะครับ แต่คือถ้าเพิ่งเคยสมัครเนี่ยครับ มันก็จะมี Free Trial เจ็ด วันให้ใช้งาน เข้าใจว่าเวลาสมัครมา มันน่าจะใช้ให้เลยอัตโนมัตินะครับ แต่ว่าเมื่อกี้ผมลองไปสมัครมาใหม่ แล้วมันดันมีฟรีขึ้นมาแค่ สาม วัน ผมก็งงๆเหมือนกันไม่แน่ใจว่าทำไม เจ็ด วันมันได้แค่ สาม วันนะครับ ส่วนถ้าคุณจะซื้อนะครับ ทางด้านขวามันจะเป็นแบบจ่ายเงินซื้อแผน ที่เห็นอยู่เนี่ยคือ ห้าจุดสามสาม ดอล อันนี้เป็นแบบ สิบสอง เดือนนะครับ รวมราคาจะอยู่ที่ หกสิบสี่จุดเก้า ดอล ซึ่งถ้าคุณใช้โค้ด พี เอส เอ็น เจ็ดเจ็ดเจ็ด นะครับ มันก็จะลดได้ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ ไม่ว่าคุณจะซื้อแผนไหนก็ตามเนาะ อย่างแผนนี้เนี่ยมันจะเหลือ ห้าสิบเอ็ดจุดเก้าสอง ดอล ตีเป็นเงินไทยประมาณ หนึ่งพันเจ็ดร้อย บาทนะครับ ใช้งานได้ หนึ่ง ปีเต็มๆเลย วิธีการจ่ายเงินหลักๆก็มี สอง ทางครับ คือบัตรเครดิตไม่ก็ PayPal เนาะ ทีนี้ถ้าเราลองเปลี่ยนระยะเวลานะครับ ราคาต่อเดือนมันก็จะแพงขึ้นหน่อยถูกไหมหนึ่งเดือน หกจุดเก้า ดอล ประมาณ สองร้อยยี่สิบ บาทต่อเดือน ใช้โค้ดผมเนี่ยลดเหลือ ห้าจุดห้าสอง ดอล เหลือประมาณ หนึ่งร้อยแปดสิบ บาทนะครับ หรือว่าถ้า หนึ่ง เดือนมากไปแผน เจ็ด วันก็มีนะครับ ราคาพอลดแล้วก็จะเหลือ สามจุดหนึ่งสอง ดอล ก็ประมาณ หนึ่งร้อย บาทเนาะ โอเค เรามาดูเรื่องต่อไปก็คือกิจกรรมแจกโค้ดใช้ฟรี สิบสี่ วันนะครับ อย่างที่บอกว่าผมมีโค้ดใช้ NoPing ฟรี สิบสี่ วัน รวม ห้า โค้ดมาแจกเนาะ วิธีการเข้าร่วมกิจกรรมก็ง่ายมากๆครับ คือคุณมาคอมเมนต์ใต้คลิปนี้ว่าทำไมคุณถึงอยากลองเล่นหรือว่าชอบเล่น Lost Ark แล้วแคปคอมเมนต์นั้นเข้ามาส่งแชททาง Facebook Page Personate เจ็ดเจ็ดเจ็ด ถ้าคุณยังไม่ได้กดไลค์ก็อย่าลืมไลค์ให้ด้วยนะครับ <laughs> ขอบคุณมาก แล้วผมก็จะสุ่ม ห้า คนนะครับ เป็นผู้โชคดีได้รับโค้ดใช้ NoPing สิบสี่ วันฟรีไปเลย โดยที่ตัวโค้ดเนี่ยผมก็จะส่งให้ในแชทส่วนตัวของ Facebook Page เลยนะครับ ระยะเวลากิจกรรมนี้ก็จะเริ่มตั้งแต่ที่ผมลงคลิปเป็นต้นไปนะครับ จนถึง ห้าทุ่มห้าสิบเก้า ของวันอาทิตย์ที่ ยี่สิบเจ็ด กุมภาพันธ์ ก็คืออาทิตย์หน้านั่นเอง มีเวลาประมาณ เจ็ด วันนะครับ ยึดตามเวลาที่ทักแชททางเพจมาเนาะ เออ แล้วก็อีกอย่างหนึ่งที่ผมลืมพูดนะครับ ถ้าคุณได้รับโค้ดไปเนี่ย วิธีการใช้โค้ดก็ง่ายมากๆ คือกดเข้ามาล็อกอินหน้าเว็บเนาะ เข้ามาปุ๊บ มันก็จะมีหน้า insert key ตรงนี้นะครับ คุณก็แค่ใส่คีย์เข้าไปเท่านั้นเอง โอเค ก็หวังว่าคลิปนี้จะพอเป็นประโยชน์แล้วก็ตอบคำถามบางอย่างได้บ้างนะครับ ใครมีอะไรสงสัยก็คอมเมนต์ไว้ได้นะ สำหรับคลิปนี้ก็เอาไว้ประมาณนี้แล้วกันครับผม จะคอมเมนต์ใต้คลิปหรือว่าแชทมาหาผมทาง Facebook Fanpage ก็ได้เหมือนกันนะ Personate เจ็ดเจ็ดเจ็ด เลยนะครับ ก่อนจะจบหากอยากสนับสนุนให้ผมมีกำลังทำช่องต่อไปได้นานๆ สมัคร Member เข้ามาได้นะครับ หรือจะ donate ผ่านทาง TipMe ก็ได้เช่นกัน ขอบคุณ Member ทั้งหลายนะครับที่สนับสนุนช่องผม แล้วก็ขอบคุณคนที่ donate เข้ามาช่วยด้วยนะครับ และที่สำคัญก็คือ Ranger อาวุโสครับ ขอบคุณคุณสุภาพรพงศ์พรพงศ์สุวรรณและคุณชายโฟรเซนด้วยครับ